มาอัปเดตหอมนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับ ประมาณ สามสี่ คืนนะครับผม นะ ต้นกล้าหอมนะครับ เพาะโดยการใช้ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใช้ดินพีทมอสกบหน้านะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็งอกหมดนะ มีตัวนี้ผมน่า น่าจะลืมใส่ น่าจะลืมเอาเมล็ดลง ถ้าไม่งั้นมันต้องมีขึ้นมาแหละ ตัวอื่นก็ยังมีขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ย อัปเดตนะครับ หอมแบ่งนะครับ ปลูกโดยการใช้เมล็ดนะครับ กล้า เพาะกล้าโดยการใช้ขุยมะพร้าวนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับที่พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่บอกว่า กล้ายากนะครับ กล้ายากทำยากมันไม่งอกนะครับ นะ นี่คืออีกทางเลือกหนึ่งนี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยกำลังจะสวยเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะกำลังจะถอดยอดนะครับ เนี่ย ได้ครับ แต่อย่าไปใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะมากเกินไปมันจะ ลำต้นมันจะไม่อวบนะครับ ผมอย่าให้เขาเบียดกันเกินไปนะครับ ถ้วยหนึ่งประมาณสักเจ็ดแปดเม็ด เจ็ดแปดต้นกำลังดีนะครับผมเนี่ย นะครับ รอดูอีกประมาณสักสองสามวันครับ คงจะอ่าเขียวแล้วก็ พ้นขึ้นมาจากถ้วยคงจะสวยกว่านี้นะครับผม อันนี้ก็คือนะครับที่ผมเพาะไปน่าจะประมาณตัวนี้น่าจะสองอาทิตย์แล้วครับสองอาทิตย์สิบห้าสิบหกวันละนะ เนี่ย ได้อยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับผมอันนี้ก็คือถ้าจะปลูกก็ปลูกได้แล้วนะ ก็เอากล่องมานะครับ เอากล่องมาเจาะรูแล้วก็ผสมน้ำผสมปุ๋ยลงไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักชีนะครับ พร้อมกับหอมแบ่งเมื่อกี้เลยครับ เนี่ยผักชี ผักชีของผมนะครับ ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ การ เพาะด้วยวิธีนี้ก็คือเราเอา หลังจากที่เราเจาะนะครับ เจาะข้างถ้วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวลงนะครับ เอาขุยมะพร้าวลงนะครับ แล้วก็เอาเมล็ด ผักชีลง แล้วก็เอาพีทมอสกบหน้าหน่อยบางๆนะครับ ผมนะสามคืนนะครับสามคืนก็เริ่มงอกแล้วนะครับ อันนี้คือผักชีของผมนะครับ ไม่ต้องบอกหรอกครับ เรื่องงอกผักชีผมอัตราการงอกนี่มันคือ อ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำง่ายอยู่นะครับ ผักชีนะครับ นี่ก็เป็นหอมแบ่งนะครับ ผมก็จะได้มาอัพให้พี่เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มดูทุกวันนะครับ ว่าการเจริญเติบโตของเขานะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม